ก็กลับมาพบกับเราสองคนนะ วันนี้ก็บรรยายเกมมันๆ คู่มวยเดือดๆ คู่มวยใหญ่ๆเลยครับ มาเปิดหัวคู่แรกวันนี้ก่อนเลยครับ พี่เขียวครับ Singdam Kiatmuu9 เจอกับ Nong-O Kaiyanghadao ครับ
ก็วันนั้นชกกันในศึกการกุศลครับ วันวิชัยบวกเพชรวิเศษที่เวทีมวยราชดำเนิน ค่าดูวันนั้นเก็บ สี่ร้อย บาทครับออสเคโอ
ถือว่าเป็นศึกใหญ่อีกนัดหนึ่งนะครับ ของมิตรนครแล้วก็พี่โบ๊ทที่ร่วมกันจัด นี่เป็นการพบกันน่าจะครั้งที่ สิบสี่ สิบห้า แล้วครับ ต้องบอกว่าสถิติอย่างเป็นทางการนี่หลายคนก็ไม่รู้
ครับ
ทางด้านสิงห์ดำก็ไม่รู้
จำไม่ได้แล้ว ชกกันมากี่รอบลูกจะบวชแล้วแหละ
ครับ แต่เจอกันกี่ครั้งคู่นี้ก็สนุกได้เสียทุกครั้งเลย
ครับ
พลิกไปพลิกมาครับ
กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำเป็นผู้ห้ามบนเวทีครับ คุณสุดใจปุ่มประโคนหัวหน้าคณะเกียรติหมู่เก้าครับขึ้นถอดมงคลให้กับสิงห์ดำโอ้ยืนเป็นนักมวยเงินแสนนี่หลายสิบปีนะออสเคโอ
เป็นสิบปีครับสำหรับสิงห์ดำ ส่วนคนนี้นี่ก็เป็นมวยเงินแสนนานเหมือนกัน
ครับ
นะ ส่วนคนนี่แหละครับ ให้น้ำให้ท่าถอดมงคลครับ ดอกเตอร์พงศ์วิเศษไพฑูรย์ ผู้สนับสนุนใหญ่เลย
ครับสีเสื้อไก่ย่างห้าดาวยิมครับดรพงศ์มาดูกันยกที่สามนี่รอบที่สิบสี่ สิบห้าแล้ว
ครับ
ข้อมูลที่แน่ชัดนี่ยังไม่มีนะเพราะว่าเจ้าตัวยังไม่ทราบเลย
ถามสิงห์ดำ สิงห์ดำบอกสิบสาม ถามคุณสุดใจหัวหน้าคณะบอกสิบสี่
<laughs> แต่แต่น่าจะสิบสี่แหละ
ประมาณนั้น
เพราะว่านักมวยอาจจะจำไม่ได้
ครับ
มาดูครับชกรอบไหนก็มันครับคู่นี้
และครั้งนี้ก็มีการต่อน้ำหนักด้วยนะ สิงห์ดำก็ต่อให้สองปอนด์
ครับ
แข้งขวานี่หนักแรงเลยครับ เออดูโดนหมัดด้วยครับน้องโอ
สิงห์ดำนี่จากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ ส่วนน้องโอนี่บ้านม่วงสกลนคร
บ้านเดียวกับผู้บรรยายด้วย
เอาละครับซ้ายยังติดบังครับบุรีรัมย์กับสกลวันนี้ใครแน่กว่ากันเป็นไฮไลท์ที่เรานำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถือว่าเป็นคู่มวยใหญ่ๆนะ
ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันไม่มีมวยทำการแข่งขันด้วย
ใช่ครับช่วงนี้ต้องแจ้งกับคุณผู้ชมก่อนเลยว่าสถานการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบนะครับราชดำเนินเนี่ยก็ต้องงดไปก่อน
นะครับ ทางทีมงานของคู่มันมวยไทยครับ ก็จัดคู่มวยมันๆสนุกสนุกมาให้ดูเช่นเคย
แต่ว่าที่วิกลุมพินียังมีเหมือนเดิมนะครับคุณร้อยกิโอพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์นี่มีเหมือนเดิมครับ
ครับ เป็นการแลกแข้งกันครับ นักมวยทั้งคู่ก็ถือว่ามีแข้งเป็นอาวุธหลัก
น้องโอนี่ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายครับซ้ายมาสิงห์ดำมีเข่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยสิงห์ดำได้เปรียบเยอะครับแต่เหลี่ยมเชิงชั้นเชิงมวยเนี่ยไม่แพ้กันต้องถือว่าอาวุธเนี่ยพอๆกันครับ
พยายามจะสืบเท้าเดินเข้าหาครับสิงห์ดำ นี่ครับ ตามสไตล์เลยครับ ชกมานานครับ
เป็นประเภทที่ว่าเก๋าแล้ว
ดังเร็วด้วยครับแล้วก็ยืนเป็นมวยเงินแสนแบบกุมารดำบอกครับเป็นสิบปี
ครับ มีกินเกาเหลาร้านไหนไม่ต้องจ่าย
ทำไมครับ
เก๋าเหลือเกิน
เก่ามากจะไม่ดีนะจะโดนตีหัวเอาถ้าไม่จ่ายตังค์
เอา <laughs> นี่ครับ
นี่ครับแข้งขวาแต่แข้งขวานี่ยังไม่เข้านะ
ครับเป็น
น้อง บังได้หมดเลยสำหรับน้องโอ
ครับ เป็นมวยที่ถนัดแข้งขวาเป็นอาวุธเด็ดเลยครับ Singdam Kiatmuu9 ใครที่เป็นแฟนมวยตัวจริงไม่รู้จักสองคนนี้ถือว่าไม่ใช่แฟนมวยตัวจริงครับ อ่าแลกกันคนละแข้ง ขยับอยู่ แม่ขวามาขวาไป แต่ช็อตสุดท้ายสิงห์ดำพลาดไปหน่อยครับบอสเคโอ
ครับ อ้าวเกี่ยวล้มลงไปครับ
เป็นการช่วงชิงจังหวะออกอาวุธกันอยู่นะครับ
อาวุธมวยเนี่ยถือว่าทันกันเพราะเจอกันมาบ่อยแล้วรู้ทางมวยเป็นอย่างดีครับ จุดแข็งจุดอ่อนนี่มองออกหมดแล้วครับมีเสียบซ้ายต่อยด้วยครับ น้องโอล็อกไว้ก่อนเลย
กลิ่นตัวเป็นยังไงหอมตรงไหนเหม็นตรงไหนรู้หมดครับ หมดยกที่สาม ผ่านไปสามยกครับตอนนี้สถานการณ์น้องโอขยับไปสองหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มีอัดฉีดทางด้านสิงห์ดำเนี่ยห้าหมื่นบาท
โอ้โห
นานๆทีเห็นอัดฉีดสิงห์ดำนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นต่อตลอด
ครับ แต่ตอนนี้มีอัดฉีดมาแล้ว กำลังใจย่อมดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอนครับ ต้องมาดูครับว่ามีโอกาสพลิกเกมหรือไม่
อ่ะยกที่สี่ครับ วันนี้นี่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเราคัดคู่มวยเด็ดๆมาให้ชมกันแทบทุกคู่เลยครับ
แต่ละคนนี่ค่าตัวเป็นแสนเกือบทุกคน ไม่ถึงแสนก็เหยียบแสนแหละครับตอนนี้แลกแข้งกันแล้วครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามาหมดเดินแล้วครับสิงห์ดำเป็นรองแบบนี้ต้องเดิน โดนขวาสกัดอาจับได้คืนขวาครับขวาอีกทีเข่าด้วยครับ เดินไวแล้วครับนี่
ฉีดมาห้าหมื่นครับครึ่งแสนได้ไม่ได้ต้องดูครับงานนี้สิงห์ดำ ไม่คิดว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บแล้วครับเดินเข้ามาบุกอย่างเดียว มีหน้าออกอาวุธก็ต้องออก อย่าถอยครับ
เกียร์ถอยหลังนี่ทิ้งไว้ที่เกียร์หมู่เก้าแล้วครับเดินอย่างเดียวแล้วครับสิงห์ดำ มอเตอร์ไซคันนึงแหละครับห้าหมื่นได้ไม่ได้ เดินอยู่ครับจับเสียบซ้ายล็อกไว้ก่อนเลยครับน้องโอ
อ้าว
ยังไงครับยังไม่ถนัดครับ
แยกออกมาครับจังหวะนี้กรรมการวรศักดิ์ น้องโอนี่ก็ถอย ดักจังหวะสองนะครับหมัดมา
อ่ะเสียบขวาเสียบขวาอีกทีพยายามจะโต้ครับน้องโอ วงในวัดกันไปครับใครจะชัดใครจะเจ็บกว่ากัน
อ้าวสามเม็ดนี้โอ้โหแต่สุดท้ายครับ โดนหักลงไปใช้พลังเยอะแหละครับ
ครับน้ำหนักสองปอนด์จะมีผลหรือเปล่าครับเบียดเสียดสีเข้าไปแล้ว อ่ะล็อกครับเด้งตีซ้าย ตีได้ไม่ได้ครับสิงห์ดำ ยังครับยังครับ
แยกออกมาครับ
น้องโอก็ยังตั้งรับอยู่แข้งซ้ายจับได้ยังไงครับแข้งขวาขึ้นไป
ยังติดบังโอ้น้องโอวันนี้ มาดักออกอาวุธได้สวยหลายจังหวะครับ สิงห์ดำพยายามจะเข้าไปปล้ำก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
ไม่ค่อยชัดครับน้องโอแกโต้ทุกดอกเลย
ดูช้าลงไปหน่อยแล้วครับสิงห์ดำ
ขวาจับได้ขืนขวา อ้าวล็อกเสียบขวาอีกทีเสียงเชียร์ยังมีครับต้องทำ
สองแล้วครับสามเมตรสี่เมตรน้องโอก็โต้เหมือนกัน ไม่ไม่ให้กินฟรีเลยครับออสเคโอ
แกโต้มาตลอดเลย กรรมการเห็นว่า ไม่ชัดเจนครับแยกออกมาก่อน ยังเดินเข้าหาอยู่ครับสิงห์ดำ แข้งขวาเข้าไป รูปร่างนี่ใหญ่กว่านะครับแต่เสียเปรียบน้ำหนักเมื่อช่วงเช้าสองปอนด์ ผลักออกไปแข้งขวาครับเสียงเชียร์มี
พยายามจะบังเอาไว้ครับ คุมเกมแล้วครับน้องโอ
น้องโอวันนี้นี่แกมานิ่งเลย เป็นนักมวยที่ชกในเกมตั้งรับค่อนข้างจะดีนะครับ
ครับไม่ตกใจครับเตะได้เตะมา
ใครก็กินแกยากครับ หนุ่มน้อยจากสกล
โอ้ไม่น้อยนะ
อาจจะเหลือน้อยนะเพราะว่าอายุนี่ก็ใกล้จะสามสิบเข้าไปแล้ว
เออ ครับ แต่พี่เขียวเรานี่สามแล้วครับ สามสิบแล้วครับ
แลกกันสนุกเลยครับแล้วก็หมดยกที่สี่ไป
ผ่านไปสี่ยกตอนนี้สิบห้าช่วงตัวครับ ขั้นต่ำครับออสเคโอ ต้องมาดูว่าสิงห์ดำยกสุดท้ายเนี่ยจะเร่งผ่านไม่ผ่าน แต่รูปเกมเนี่ยน้องโอครับมาเน้นรับเลยครับ ลิตเติ้ลโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ต้องเทรนแล้วครับ มาดูครับยกที่ห้ายกสุดท้าย เกม รูปเกมยกที่ห้ายกสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับได้ติดตามกัน หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ชมนะครับ วันนี้มีมาให้อีกรอบหนึ่งครับ
มาดูยกสุดท้ายครับ เดินแน่นอนครับสิงห์ดำอ้าวมีหมัดด้วยครับแข้งขวาอีกที จะตกใจไม่ได้นะครับน้องโอ
อย่าประมาทนะ สิงห์ดำไฟที่เจอกับปกรณ์นะครับเป็นต่อโอ้โหร้อยละบาทครับวอสเคียวโดนหมัดปกรณ์ซุดลงไป
มีอาการแล้วก็พลิกแพ้ไปแบบเจ็บแสบเลยครับ
ใช่ วันนี้จะทำได้หรือเปล่าครับ จะจะเอาคืนได้หรือเปล่าเพราะว่าแฟนๆมวยที่ แม่ผิดหวังกับสิงห์ดำไฟที่เจอปกรณ์นี่เยอะนะ
ครับ ตอนนี้มาแล้วครับสิงห์ดำล็อกพยายามจะดิ้นดิ้นล็อกคอเลยครับไม่ดิ้นก็ได้ อ่าเสียบได้ไม่ได้ครับ ตีได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับ มีเท่าไหร่ต้องเร่งให้หมดแล้วนะครับสิงห์ดำ
อ่า ครับ
ไป ยอกยอกแยกแยกไม่ได้นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้ครับ
ฟอร์มล่าสุดที่เขาก็ชกไว้ที่สงขลาเจอกับฉมวกทองชนะมาด้วยครับสิงห์ดำแต่วันนี้กำลังจะพลาดท่าคู่ปรับเก่าครับ
เดี๋ยวก็มีโอกาสได้เจอกันอีกครับ
น้องโอ๋ล่าสุดนี่ก็แพ้แสนชัยนะครับ
ตอนนี้ชกในเกมตั้งรับแล้วไม่แลกไม่อยู่ใกล้แล้วครับไม่ไม่สนใจเลยครับน้องโอ๋ดูครับ ไม่ทะเลาะแล้วมีแยบแล้วก็ฉากออกซ้ายฉากออกขวาแต่ตอนนี้สิงห์ดำ จะลองหน่อยครับลองต่อย
ไม่เอาแล้วครับ บอกห้าหมื่นก็ไม่ไหวครับ ตอนนี้ฉีดอีกเพิ่มอีกห้าหมื่นยังไม่ไหวเลยครับพละกำลังหมดแล้วครับ สิงห์ดำ ถือว่าน้ำหนักสองปอนด์มีผลเลยนะ
ครับ
เอารอสัญญาณระฆังครับยกท้าย รอแล้วครับ นับถอยหลัง นี่ครับยอมกันครับ แม่นี่ น่าจะเป็นไฟท์ที่สิบห้าใช่ไหมคุณน็อต
ครับประมาณนั้น
ประมาณเอา
สถิติถือว่าใกล้เคียงกันมากครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างก็ชนะ
ครับ
ได้น่าจะคนละครึ่งนะครับ ก็รอเสียงระฆังยกสุดท้ายดังอย่างเดียว ไม่มีปัญหาอะไรครับ
เนี่ยน้องโอดูเวลาครับเต้นไปเรื่อยครับ
ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าน้องโอนี่ แกโต้ชัดเจนจริงๆ
ครับก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนครับมีให้ชมกันอีกหลายคู่ครับวันนี้ ก็คัดสรรคู่มวยใหญ่ๆมาให้ชมกันนะครับ
ชื่อเสียงแต่ละคนนี่โอ้โหเป็นที่รู้จักของแฟนมวยทั่วประเทศครับ ถ้าพลาดชมแล้วจะเสียดายเสียใจ และเบรกสองคู่เอกจริงๆวันนี้ก็ยังมีเสกสรรปกรณ์ด้วย
ครับ
นะครับเป็นคู่มวยมันแห่งทศวรรษเลยครับ
กรรมการวรศักดิ์ไปรวบรวมคะแนนครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับคู่นี้ แล้วก็หันไปชูมือให้กับมุมน้ำเงินครับ เอาต้องมีประกาศคะแนนประกาศด้วยนะเพราะว่า
เพราะว่ามีการชิงแชมป์ด้วย
ใช่ ไม่มีปัญหาเลยครับ
ก็ยอมรับสภาพเลยครับทั้งสิงห์ดำแล้วก็คุณสุดใจ
เพราะ เพราะว่า พี่สิงห์ดำหรือพี่เขียวของเรานี่สารภาพไปตั้งแต่กลางยกสุดท้าย ก็เป็นพิธีการนะครับ เสียงแรกก็ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ครับ แล้วก็เสียงที่สองครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า แล้วก็เสียงสุดท้ายครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ครับก็ Nong-O Kaiyanghadaogym ชนะ Singdam Kiatmuu9 ไปแบบ เอกฉันท์เลย สามต่อศูนย์ เสียงครับคุณออสเคโอครับ
ครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแต่ก็ยังมีโอกาสได้เจอกันอีกครับเพราะว่าเจอกันกี่รอบนี่ก็สนุกทุกครั้งเลยแต่ครั้งนี้ต่อน้ำหนักอาจจะ
ครับ
แผ่วไป
นี่ก็ถือว่าเป็นการได้แชมป์ไปของน้องโอนะเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวทเวทีราชดำเนิน